สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับกับกัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ช่อง MM Cactus Channel นะครับ วันนี้นะครับก็มาเช็คถาดที่ปักช้ำด่างไว้นะครับ ด่างไม้เมล็ด ผลปรากฏว่า วันนี้ถาดก็แห้งนะครับ ผิวดินแห้งมากนะครับ ก็ต้องถึงเวลารดน้ำแล้วนะครับ อันนี้ล่าสุดนะครับที่เปิดฝารดน้ำไปน่าจะประมาณประมาณหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนแล้วผลปรากฏว่าแห้งแห้งมากนะครับ เดี๋ยวเราต้องเปิดรดน้ำสักหน่อยนะครับ ด้วยอากาศช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อนด้วยนะครับนี่ถ้าไหนไม่แห้งถ้าไหนยังชื้นๆอยู่ก็สังเกตว่าต้นจะอวบอิ่มนะครับ ถ้าไหนแห้งๆต้นก็จะไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็เป็นฤกษ์ยามงามดีนะครับฤกษ์งามยามดีนะครับ ก็จะเปิดฝารดน้ำนี้เราก็ไล่เปิดไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เปิด อันนี้เพิ่งจิ้มไปเนาะ ก็ประมาณอายุประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เล็กๆ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนี่นะครับ ต้นเล็กๆอยู่นะครับ ก็มีต้นหญ้าแล้วก็ถอนออกนะครับ ต้นหญ้าขึ้นเต็มหมดเลยมีเยอะเลยนะครับ วันนี้ก็จะเปิดฝารดน้ำทั้งหมดเลย ถ้าไหนแบบต้นใหญ่แล้วก็จะเป็นแบบลักษณะแบบนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรดน้ำให้ชมกันสักหน่อย อันนี้จะเป็นด่างที่แบบต้นกำลังโตเลยนะครับ แบบนี้ก็สวยเลยเราใช้ที่รดน้ำแบบบัวนะครับ หนึ่งพัน รู วิธีรดก็คือเราก็เปิด แล้วก็รดแบบชุ่มๆเลยนะครับ แบบชุ่มๆ รดให้ชุ่มไปเลย ผมให้ดูนะครับ นี่นะครับ คือรดให้ชุ่มไปเลย ยังไงเราก็ปิดทิ้งไว้ก็ใช้เวลาจนกว่าจะแห้ง ถ้าเรารดชุ่มเยอะๆเราก็กว่าจะมาเปิดรดอีกทีก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าเรารดแบบไม่ชุ่มเท่าไหร่ อาทิตย์เดียวก็แห้งแล้วนะครับ เราก็ต้องมาเปิดรดใหม่ นี่ประมาณนี้นะครับ รดซ้ำด้วยนะครับรดซ้ำ อันไหนที่รดไปแล้วรดซ้ำอีกนะครับแบบเอาให้ชุ่มสุดๆไปเลย ตอนนี้เราก็ไล่รดน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูข้างล่างนะครับนี่ เปียกชื้นเลยนะครับ นี่นะครับ ชื้นยัน ข้างใต้ถาดนะครับ รดแบบแฉะเลยนะครับ ดูน้ำหยด ลงพื้น แฉะเต็มหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ เมื่อเรารดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะนำถาดฝาครอบมาปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปิดให้ดูนะครับ ถาดที่เราใช้ก็จะเป็นถาดใสๆไอ้ฝาครอบใสๆนะครับฝาครอบ จะลักษณะจะ หนาหน่อยนะครับ แต่ก็จะในตลาดในท้องตลาดก็จะมีขายแบบบางกว่านี้ก็มีนะครับบางกว่านี้ก็มี ขึ้นอยู่กับเราเลือกใช้เนาะหรือว่าซื้อ ถูก ซื้อเจ้านั้นหรือเจ้านี้อะไรประมาณนี้นะครับก็อาจจะบางเจ้าไม่เหมือนกันนะครับ ความหนาความบาง อันนี้เราก็ปิดไปเรื่อยนะครับ การปิดเพื่ออะไรนะครับเพื่อรักษาความชื้นนะครับที่เราลดน้ำไปเมื่อกี้ให้ อยู่ได้นานๆนะครับอยู่ได้นานๆ สักเดือนหนึ่งนะครับหรือเกือบเกือบหนึ่งเดือนก็ได้เราลองมาเช็คดูนะครับว่า เขาผิวแห้งยังนะครับดินแห้งยังแล้วเราก็ถ้าแห้งแล้วเราก็รดน้ำอีก รดน้ำใหม่ได้นะครับ ทำไปเรื่อยๆวนไปนะครับเดือนละครั้งหรืออาจจะไม่ต้องถึงเดือนก็ได้ครั้งหนึ่งนะครับวนไปเรื่อยๆ จนไม้ได้ไซส์นะครับได้ไซส์ที่แบบโตแล้วเราก็เลิกเลิกปิดเนาะ เปิดทิ้งไว้เลยเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู อย่าง เนี่ยอย่างเนี้ยอย่างกลุ่มนี้นะครับ ก็คือไม่ต้องปิดแล้วแต่ว่า ก็ยังมีต้นเล็กอยู่ก็คือเขาโตไม่ทันกัน บางที่เขาก็จะแยกนะครับ ต้นเล็กต้นใหญ่ออกอย่างเช่น ต้นพวกเนี้ยต้นใหญ่นะครับเราเขาก็จะแยกไปปลูกส่วนต้นเล็กเขาก็จะเอากลับมาปลูกไว้ในถาด ให้แบบต้นเท่าๆกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่เยอะเลย ถ้าอย่างหัวแบบแบบเนี้ยคือไดโนเสาร์นะครับ จะเป็นพวกลูกของทีเล็กทีรักก็จิแคสซี่ไดมอนด์อะไรประมาณนี้นะครับ เอามาเพาะไว้ ตอนนี้เขาอาจจะยังเป็นสีเขียวอยู่ เดี๋ยวรอให้เขาโตสักหน่อย เดี๋ยวเขาจะออกสีแบบสวยๆมาให้ให้ชมนะครับ ส่วนยิมโนด่างเราก็จะเห็นสีตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยนะครับ สวยดีเลยนะครับ สวยเลยสวยเลย นี่ ถ้าถามว่าในนี้มีประมาณกี่ถาดน่าจะ ถ้านับแล้วน่าจะ ห้าหกร้อยได้นะครับ ห้าหกร้อยได้ มีลูกค้านะครับ ถามมาราคาด่างแบบแบบยกถาดเท่าไหร่ ผมก็ตอบไปว่ายังไม่ได้ตั้งราคานะครับ ยังไม่ได้ขาย ไม่รู้ว่าจะขายเท่าไหร่ดีนะครับ แต่ถามว่าพอขายได้บ้างไหม ขายได้บ้างแล้วยัง จริงๆก็ขายได้นะครับ ถ้าเราคัดไซส์ให้เท่าๆกันจะได้สวยๆนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้คัดเลยนะครับ ส่วนใหญ่เอาไปปลูกก่อน ก็เลยยังไม่ได้ขายนะครับตอนนี้ผมก็ไล่ปิดฝาครอบถาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ เต็มเลย ส่วนตรงที่ไม่ปิดนะครับ เพราะว่าเขา เอ่อ โตแล้วนะครับ แล้วอีกอย่าง อีกอันนึงก็คือ ผมเพิ่งไปเขาเรียกว่าไง <laughs> น้ำถาด น้ำถาดพวกเนี้ยที่ ที่โตๆแล้วเอาไปแยกแล้วเอาต้นเล็กกลับมาปลูกนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ปิดนะครับ รอให้เขารากเดินดีก่อน รากติดเดี๋ยวถึงจะปิดนะครับ กลัวว่าไม่แข็งแรงแหละ เดี๋ยวจะเน่าตายนะครับ นี่เนาะ ตรงนี้ยังเขาเรียกว่าอะไร ลูกไม้ที่โตไม่ทันเขานะครับ เลยยังไม่ได้ปลูก เอากลับมาปลูกในถาด ยังไม่ได้ปิดที่เหลือ ปิดหมดแล้วนะครับ นี่ รออีกหนึ่งเดือนนะครับ อันนี้ทิ้งไว้นะครับ ของผมเห็นวางบนโต๊ะอย่างนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆจะถามกัน ของผมมีสแลน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนหลังคาก็เป็นหลังคาแสงผ่านได้แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นหลังคาใสเนาะ มันก็เลยเหมือนล่มๆนะครับ ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่ <laughs> เจอหลังคาก็กองไปแล้ว เจอสแลนกองอีก แต่ก็ไม่มืดนะครับ มีแสงนิดหน่อยเนาะ โอเค อันนี้ก็ ก็รอ <laughs> รอ รอหนึ่งเดือน เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดรดน้ำกันใหม่เนาะ ของผมจะเปิดรดน้ำทุกๆหนึ่งเดือน แล้วก็ปิดเหมือนปกติ ถ้าอันไหนต้นใหญ่แล้ว ก็เลิก ก็ไม่ปิดแล้ว เอาไปปลูกนะครับ เอาไปปลูก หรืออนาคตอาจจะขายอะไรอย่างนี้ ต้นไหนใหญ่แล้ว ถาดไหนใหญ่แล้ว เอาไปขายนะครับ <laughs> โอเค วันนี้ไปแล้วครับ ทำ วันนี้มาทำเปิดฝาถาดรดน้ำเนาะ สำหรับพวกยิมโนด่าง เพียงเท่านี้นะครับ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมาทำคลิปใหม่ๆให้ชม ไม่รู้จะทำอะไรดี <laughs> เพื่อนๆอยากให้ทำคลิปอะไรหรือมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้เนาะ เดี๋ยวมาทำให้ชม วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับให้ดูอันนี้ <laughs> ก่อนไป นี่โชว์เมล็ด เอาไว้เพาะนะครับ เพาะแล้วก็จะได้พวกนี้ <laughs> โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ